คือทางบริษัท Northeast Rubber จำกัดมหาชนหรือว่า NER ค่ะ ล่าสุดเนี่ยทางผู้บริหารอย่างคุณชูวิทย์ จึงธนสมบูรณ์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ NER ตั้งเป้าเลยนะคะ บอกว่าเดี๋ยวจะขึ้น
ครับ
top ไฟว์ของประเทศให้ได้เลยค่ะ
อืม ครับ
คุณชูวิทย์เนี่ยบอกแบบนี้นะคะ บอกว่าบริษัทเนี่ยตั้งเป้าหมายที่จะเป็นผู้ผลิตยางธรรมชาติ อันดับหนึ่งในห้าของประเทศไทยภายในปี
อืม
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็คือปีหน้าค่ะจากปัจจุบันตอนนี้เนี่ยเขาอยู่ที่อันดับ
ครับ
หกถึงเจ็ด นะคะ
อืม
พร้อมกับเดินหน้าในการขยายกลุ่มลูกค้าตลาดใหม่ๆในประเทศต่างๆ รวมไปจนถึงอินเดียด้วย ที่อินเดียเนี่ยค่ะ
อืม
NER เขาตั้งเป้าหมายสัดส่วนยอดขายเอาไว้ที่ประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดขายรวมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมื่อเทียบกับปีนี้นะคะ ที่คาดว่ายอดขายจะคิดเป็นสัดส่วนไม่ต่ำกว่า ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
อืม
ซึ่งถ้าไปดูปัจจุบันเนี่ย NER ก็ก็มีการเซ็นสัญญากับกลุ่มลูกค้าใหม่ๆเนี่ยเพิ่มขึ้นอีกหลายเจ้าเลยนะคะก็มีทั้งในจีน
ครับ
ทั้งที่สิงคโปร์ ที่อินเดีย แล้วก็นี่ที่ในบ้านเราเองด้วย
ครับ
นอกจากนี้ค่ะ บริษัทก็ยังมีแผนการขยายกำลังการผลิตในส่วนของยางแท่ง ยางแท่งผสมเขาเตรียมก่อสร้างโรงงานยางแท่งและยางแท่งผสมแห่งที่สามแล้วนะคะ
ครับ อืม
โรงงานแห่งนี้เนี่ยกำลังการผลิตนี่กว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสองพัน กว่าตัน งบลงทุนเนี่ยเจ็ดร้อยล้านบาท ตอนนี้เนี่ยอยู่ระหว่างการปรับปรุงเตรียมที่ดินก็คาดว่าน่าจะรับรู้รายได้ในปีหน้าค่ะ ซึ่งถ้าโรงงานแห่งนี้แล้วเสร็จเนี่ยนะคะก็จะทำให้มีกำลังการผลิตรวมทั้งสิ้นอยู่ที่กว่า
อืม ครับ
หกแสนแปดหมื่นแปดพันสี่ร้อย ตันต่อปีค่ะ
อืมนะครับแล้วก็ที่สำคัญครับมีการตั้งเป้าหมายในแง่ของรายได้ปีนี้นะครับ ยอดขายปีนี้ไว้ที่ระดับ สามหมื่น ล้านบาทนะฮะอันนี้ก็เป็นการคงเป้าหมายของรายได้นะครับน่าสนใจผมว่า
อืม
NER เนี่ยน่าสนใจตลาดอินเดีย เพราะถือว่าเป็นตลาดใหม่ของของของ
ค่ะ
NER หรือว่าหรือว่า NER นะครับเพราะว่าจากเดิมเนี่ย ทุกตลาดหลักของเขาคือจีนนะครับลูกค้าจีนเนี่ยก็เรียกว่า
อืม
แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการขยับ สัดส่วนของรายได้ที่มาจากอินเดียเนี่ยหรือว่ายอดขายที่มาจากอินเดียเนี่ยผมว่าน่าสนใจนะครับเพราะมันจะเป็น value ที่เพิ่มขึ้นมากกว่าที่ตัว NER ทำมาได้ก่อนอันนี้นั่นเองนะครับ
น่าสนใจทั้งในส่วนของยอดขายและที่สำคัญเห็นบอกว่าออเดอร์ตอนนี้เนี่ยคำสั่งซื้อนี่ลากยาวไปถึงเดือนสิงหาคมแล้วนะคะ
ครับ อ่านะเขาก็ปิดจ็อบไปเป็นครึ่งปีแล้วล่ะในแง่ของยอดเอ่อปิดเรียกว่าปิดยอดขายนะฮะแต่ว่าในการรับรู้รายได้เท่านั้นเองนะครับ
อ่า ค่ะ